เกิดจากความอยากอาหารและการติดในรสชาติส่งผลให้เกิดการรับประทานแบบไม่เลือกทั้งอาหารที่มีแป้งและไขมันสูงซึ่งนี่คือสาเหตุหลักที่นำไปสู่ปัญหาน้ำหนักเกินไปจนกระทั่งการเป็นโรคอ้วนด้วยความเข้าใจในสาเหตุที่แท้จริงของปัญหาเหล่านี้จึงเป็นที่มาของงานวิจัยทางเทคนิคที่ได้ค้นพบสารสกัดเอกสิทธิ e ์ it, นวัตกรรมนำเข้าจากประเทศเกาหลีใต้ ยีสต์เอ็กซ์ตร้าไฮโดรไลเซที่ช่วยรูดซิล็อกความอยากอาหารได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่รับประทานพร้อมด้วยสารสกัดที่เป็นสูตรเฉพาะ15ชนิดอาทิเช่น Green Coffee Bean ract, ium, c o ฟี่บีนเอ็ก t ์ตร้าโครเนียมซีทรัสไซนิ s ซิสเอ็กซ์ตร้าแอปโคไซเดอร์เวนเการสซัดเียวกลาที่ทำหน้าที่บล็อกการดูดซึมแป้งและไขมันเข้าสู่ร่างกายพร้อมช่วยส่งเสริมการเผาผลาญและสลายไขมันสวดเดิม รูปร่างดีได้โดยไม่ต้องอดปิดซิปความอยากอาหารปิดซิปกระตุ้นการเผาผลาญเต็มรูปแบบด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซิป,ป your fat ซิป your body